บิณฑบาตช่วงบ่ายนี้ก็จะทราบเป็นบิณฑบาตยาใช่ไหมล่ะนี่นี่ก็เหมือนมีโยมเข้ามาถามเหมือนกัน เนี่ยเอ๊ะนั่นมาจากไหนนะนั่นนี่ถามเรื่องนี้ล่ะ โอ้ยว่าไปเจอพระธุดงค์ว่า มาบิณฑบาตช่วงเย็นว่าอย่างนี้นะ มาบิณฑบาตพายบาตมาว่าป่วยไม่สบาย พวกหนูก็เลยว่าเป็นพระปลอม ผมก็เลยไล่เลยแต่เพื่อนเลยหุยนั่นแหละของแท้เขาเลยว่างั้นท่านพูดอะไรไหมท่านบอกว่าท่านไม่สบาย ก็เลย อืมมาบิณฑบาตหยูกยา ท่านพูดแค่นั้น ท่านก็ไม่ได้ไปขอเธอนี่ใช่ไหมล่ะเอาเนี่ย หลวงปู่หลวงตามาขอยาหน่อยนะท่านก็ไม่ได้พูดนะ ท่านก็พูดแค่นั้น ท่านไม่ได้ยาเลยแม้แต่เม็ดเดียว ท่านพากันบอกว่าพระปลอมนี่มันบิณฑบาตช่วงบ่ายว่าอย่างนี้นะ นี่ดีแบบคนไม่รู้จักธรรมไม่รู้จักพระวินัยเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นท่านก็เป็นไงไม่ทราบท่านคงจะสลบสลายหรือว่าตายไปแล้วเราก็ไม่ทราบนะอันนี้โยมก็ได้พูดให้ฟังนี่แหละโอ้ยนี่กราบขอเข้ามาซะเอาว่างั้นนะจำหน้าได้ไหมล่ะจำไม่ได้แล้วนานแล้วมันว่าแต่จำกิกับกิริยาได้เออเนี่ยขอเข้ามาจ้าว่านั่นเห็นไหม ก็เราไม่รู้อ่ะ นี่เรื่อง บิณฑบาตยาทำในช่วงบ่ายนี้ท่านบอกว่าท่านไม่สบายถ้าท่านบอกว่าท่านไม่สบายรู้เลยจะหายาให้เลย เอาจะบอกว่าท่านเป็นอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยไหมเออท่านเป็นอะไรปวดท้องไหมปวดหัวไหมเราก็ต้องถามที่จะแม่นเราก็เอาหยกเอายาให้ท่าน เฮ้ยของแท้ท่านไม่รับปัจจัยหรอกไม่มีจตุปัจจัยที่องค์ท่านจะรับแม้แต่สตังค์แดงเดียวนี่หลวงปู่พูดถึงหลวงปู่หลวงตาได้พึ่ปฏิบัติมาอย่างนี้นะนี่คือพระธรรมพระวินัยนะ นั่นถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาสนาก็ตั้งอยู่ ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาสนาก็ไม่ตั้งอยู่ ต้องสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างนี้นี่ความเสื่อมของศาสนาเราจึงเกือบจะสุดแล้วนะ หาผู้ทรงธรรมทรงวินัยนี่โหจะบอกว่าอะไรล่ะ งมเข็มในท้องมหาสมุทรของพองมได้ พูดให้ฟังตรงนะ ไม่ได้ประมาทพ่อแม่ครูอาจารย์นะกราบขอขมาด้วยยกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเนี่ยแต่พูดให้ฟังแค่นั้นแหละ ก็หามาแล้วมันเป็นอย่างนั้นได้อย่างก็เสียอย่าง อยากเห็นพร้อมหมดเหมือนสมัยพุทธกาล โดยที่แสดงให้เห็นด้วยเหตุด้วยผลจริงๆเราจึงจะลง นี่จะมาประกาศจับจ้วงเรานี่ไปหาเรื่องเรานี่โอ้ยเราก็ไม่ได้ไปว่าพ่อแม่ครูอาจารย์นะ ท่านก็คงจะไม่รู้เรื่องพระวินัยก็เห็นไหมล่ะ ที่มาจากพ่อแม่ครูอาจารย์นั่น ที่มานั่นที่เราเห็นนั่น ที่เรา เราก็ถามตรงๆนะ มาจะว่าได้น้อยพรรษาใช่ไหมล่ะ ตั้งยิ่งเกือบยี่สิบพรรษาเลย เอาแล้วทำไมท่านไม่รู้เรื่องธรรมเรื่องวินัยหรือไง พวกท่านจึงทำกันอย่างนี้ เฮ้ยผมไม่ได้เรียนนะผมเป็นมหาเรียนเป็นมหาผมไม่ได้เรียนเรื่องธรรมเรื่องไม่ได้เรียนเรื่องพระวินัยดูดิ โอ้มันเป็นไปได้อย่างนั้นเชียวเหรอ เนี่ยพูดให้ฟังตรงๆเลยนะลูกนี้แล้วจะให้เราลงใครล่ะเอ้าแล้วพิจารณานะ นี่เราบวชมาด้วยความเคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พ่อเราก็คือพระพุทธเจ้า ธรรมวินัยก็คือพ่อเรานี่จะว่าไงอ่ะ แล้วจะให้เรานี่ไปทำลายธรรมไปทำลายพระวินัยนี่โอ้ยเราไม่ทำโดยเด็ดขาดโดยเด็ดขาด ให้เราตายซะดีกว่า หมู่คณะก็แล้วแต่นะเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะแต่อย่ามาสอนเราก็แล้วกันสอนตัวเองนั่น เออที่มาวันนั้นมาสอนเรานี่เราจึงซัดคืนนั่น เหม็นหึ่งมาด้วย พวกกลิ่นของสุรา มียศถาบรรดาศักดิ์ที่เจ้าคณะนั้นเจ้าคณะนี้ที่มาสอนเรา แล้วไม่ดูสาและรูปของตัวเองว่าเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ เราไม่แคร์นะนี่เราพูดด้วยความสัตย์ความจริงนะจริงด้วยตรงด้วยเรานี่ไม่แคร์ใครด้วย เราต้องการรักษาไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยซึ่งพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ถ้าไม่มีธรรมไม่มีวินัยนี่ศาสนาก็ไม่มีนะ ที่พวกเราเดี๋ยวนี้เอาทำลายหมดแล้วนี่ เป็นพระสักลิงสักกลายร้องกู้กู้กิ๊กกิ๊กไปดูที่ไปกราบพวกฤาษีชีไพรไปนู่น ไปกราบพญาครุฑพญานาคไปนู่น เครื่องเซ่นบวงสรวงพญาครุฑพญานาคดูที่มีธรรมมีวินัยไหมล่ะพระเราเนี่ย นั่น ไปกราบสัตว์เดรัจฉานเป็นอาจารย์ดูที่ไปพิจารณาดูที่ ถึงไหมล่ะ นั่น ว่ามันไม่ถึง นี่ความรู้สึกนึกคิดมันไม่ถึงธรรม มันไม่ได้ถึงด้วยความเคารพ ไม่ได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ดังที่ได้ เอ่ยวาจาว่าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มันถึงแต่ปาก นี่ถึงแต่ปริยัติเท่านั้นแต่ว่าใจมันไม่ยอมถึงนี่ใช่ไหมล่ะถ้าใจมันถึงแล้วนี่หนึ่งไม่มีสองหนึ่งไม่มีสองนะนี่พูดให้ลูกให้หลานฟังนะนี่ถือว่าวันนี้เป็น